เก็บบอลมาลูก ไปไป
ท้ายมอเตอร์ไซค์นะ
สวัสดีครับ
ไป
วันนี้ชายเลิฟยังไม่ตื่นแต่ดาวมาปลุก
ไหวไหมไหวไหม
มาปลุกสิไปเล่นสเก็ตบอร์ดเด้อบัดนี้
เอาหมวกกันน็อกให้ชายเลิฟใส่หน่อย
โอ้ยอย่าเพิ่งใส่เดี๋ยวหัวมันจะไม่หลุด หัวมันจะไม่หลุด
ไม่ไม่พ่อกลัวนะลูกไม่กลัวแต่พ่อกลัว
เดี๋ยวหัวจะไม่หลุด
โอ้ยสีคนละสีเลยสีหนึ่งดำดำนี่สีหนึ่งมนอกโลก
เชื่อมแบกมา
มันหนักแบบพิมพ์พิมพ์แบบไม่นะเลิกนะลูก
เอา
โอ้มาปลุกคุณชายนะคะวันนี้มาปลุกคุณชาย
กำลังนอนตื่น
โอ้โหพิมพ์ว่าโอ้
อย่าเอาว่าอย่ามาขึ้นนอนบ่ได้
ยุ่ง
ยุ่งหลาย
แมนอยู่มันมันมันจะสีดำปากอยู่แต่ปาก
คัน แล้ววันนี้ฝนกระตกน้ำชุกฝนตกชุกทำให้
โอ้โห
ไป
มาได้มาได้
เราจะไปทดสอบพิมพ์พิมพ์เอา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 ให้ลูกเอาเอาให้พิมพ์
หัว
หัวหัวหัว
เอาแล้วได้
เอาย่าเอาย่าให้มิก
เราจะเล่นสเก็ตบอร์ดยังไงเอามาลุ้นกันนะคะ ไม่ใช่ไพ่บอกว่ามั่นใจว่าลูกชายจะเล่นได้แต่พ่อที่ย่านว่าแต่ไม่ใช่ไพ่ละ ดาวเอ้ยไปถับปันไอเลยนะ
แต่ก็เล่นน้ำน้ำไปหยัง โอ้ยดาวไอ้ดาว
เออเดี๋ยวให้แม่จุ๋มส่งมาให้ใต้เลิฟด้วยบาทนี่
เลิกว่าอีหยังวะกูกำลังเสือขี้ตาอยู่ยังมาพากูไปใส่ดอกนี่
ยาลาเป็นห่วงลาลา
กูนอนนอนบ่ทันตื่นเลยมาปลุกเอาเหรอ
จะเลิกใจเหยียบบอ มาฝึกคุณชายชายเลิฟนะคะเพราะว่าชายเลิฟนี่ อ่าเป็นคุณชายนอนนะคะคุณชายสายเสมอคุณชายนอน
คุณชายก๊อปปี้
อ่าต้องเป็นต้องเป็น
รู้จักไหมว่าคุณชายก๊อปปี้
ของคุณชายก๊อปปี้
ผมก๊อปเอาอย่างเดียวครับ
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
โอ้ยจะทายางกับสีรอดบ่น้องลูกไส้ข่อย <laughs> ขากันเง่าเง่าเอาเอา
บอกเขา
เอาเอายืนเคียงกันเอาเอาย่างหากันไป เอาผู้หนึงป้อมป้อมเอาผู้หนึงเง่าเง่าเอา ทั้งพี่เบื้องหลังนะเบื้องหลังไทยดาก <laughs> เอาที่เป็นจังไดกันบัดนี่ โอ้ยดาวเอ้ยให้พี่อะไรน้ำแน่ คือบ่ดอกลูก <laughs> ขาเงาเงา <laughs> โอ้ยก็อยากหัวขวนไว้ก่อนเด้อ หัวขวนไว้ก่อนเด้อขาเงาเงานี่
ถึงแล้ว
ลงลง เดี๋ยวเราไปก่อน
มิกอย่าไปเดินใกล้น้องเดินอยู่ไกลๆ
ลองดูดิ ลองดิ
ไม่ไม่ให้ดาวทำให้ดูก่อน
ให้เริ่มดู
เอาดาวต้องเล่นให้พี่เลิฟดูก่อนเอ้า
มองทางนี้ เอาเอา
เอาก๊อปปี้คุณชายก๊อปปี้เราเราต้องก๊อป
เลิฟนะเลิฟ
เลิฟย่านดิ
เหยียบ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 
เออดูแบบนี้แบบนี้แบบนี้ดาวแบบนี้
ถ่ายเอกสารไว้ลูก
ไป เลยเล่นแบบนี้นะพี่เลิฟ
โอ้ย
พี่เลิฟเล่นแบบนี้
ดาวเอ้ย
ไปแล้ว
เข้าป่าเข้าป่า
เออเล่นแบบนี้นะพี่เลิฟนะ
เอา
เอา
ไปเบิ้ง
เอาไปเนี่ย
เอา
เอาขาขวาขาซ้าย
ว้ายัน
โอ้ยจะได้ญาติเร็วแท้
มาพี่มาพี่มาพี่
เอาพี่มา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 นี่กล้วยกล้วยกล้วยเออ
มาลูกมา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 
กล้วยนี่มามากล้วยกล้วยกล้วยมาพี่มาโอ้มาเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยคุณชาย
โอ้เหยียบ
โอ้ย
เป็นไงเนาะคุณทรายเนาะ
มา มามาลูกมา มาพี่เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยานแห้งไหลมาพี่มาพี่พ่อให้เหยียบนี่ไหมเออนี่ไหมมานี่มานี่มา
มันเจ๊งควายเจ๊งลูกควายเจ๊งเออ
เออ เออนี่เออยกขาขึ้น
เรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บทำไมเลิฟจะทำไม่ได้
เออ เออนี่เออ
ว้ายันเหยียบ
เออเออ
เอาเออเออไปแล้วไปแล้ว
มานี่
โอ้ยตื่น โอ้ยของบ่คือเอ้ย
เป็นไหนเป็นไหน
โอ้ย
เอามือเอามืออยู่เบิ่ง
เจ๊งแล้วเจ๊งแล้ว
เออ
เก่งเก่งลูกเก่งเก่งแค่ไหนก็เก่งแล้ว
เออเพิ่งเหยียบเลยละแม่เดี๋ยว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 
เอา
น้องไปยุบเป็นหมู
ลองเอามืออยู่เบิ่งเอาอยู่มืออยู่มาเบิ่ง
บ่ให้เหยียบเพิ่นนี่แหละคือแล้วเพิ่นเรียนเรียนเป็นแล้ว
มาเนี่ย เอา
โอ้รถกระไรลงไปก่อน
อ๋อรถนี่ไง
ช่างพระท่านได้เล่นเลย
เอาเออมา
เดี๋ยวน้องเป็นยูเป็นหมู
น้องดาวอยู่เป็นมูลูกน้องดาวอยู่เป็นมู
มาขาขึ้นยก ยกขามาพี่
เอ็นเอ็นเฮา
มาพี่เออเออเออเหยียบนี่เออเหยียบนี่เออนี่เออเออ
เออเออ
เออ
เออ
ไปแล้วมาเนี่ย
มา
เออมาเออเออเอ๊ะ
ว้า
โอ้ยเอาไปเดียว
โอ้ยข่อยหัวก็ต่อ
ยกขวมไว้ไปเนี่ย
นี่ก็ห่วงของเว้ย
เขาละไหลไปแต่ของอะไรยกขาขวมไว้
นี่หยังวะ
มามากเว้ย
ไปไปนาไปนาเอาคนไปพุ่นเหลือตีกลับมาไหมเอา
มันบ่อยากเว้ยมาอีกบักมอนอยู่
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
เก่งจังเลยเก่งจังเลยชายเลิฟเก่งแล้วเก่งแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเออ
เอามาไหม
เอา เอาเออกล้วย นี่กล้วยอ๋อกล้วยรอกันเออนี่แหละเออ
เอออยู่เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่เบิ่งลูก
ยกขาขึ้น
เอายกขาขึ้นเฮาดาวเดี๋ยวออก
ยกขาเร็ว
นี่ก็ได้เออเออ
เหยียบ เออเออ
เออเออเออ
เออน่ะเอ
เออนี่ เออนี่เออ
อ
น้ำตรงเออเออ
เออนี่เออนี่เออ
เออนี่เออ
เออนี่มานี่ขาก่อนยกขา
อ้าวจะห่วงกูเว้ย
ยกขาขึ้นก่อน
คนหนึ่งเก่าหัวคนหนึ่งเก่า
ยก นี่ถอย
ลองเอาขาหนึ่งอีกเบิ่ง
เออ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 
เออเออ เออ
ว้าย
ว้า
ว้าย
ว้า
โอ้ยจะได้มาเป็นมวยคือเขาแน่ลูก
โอ้ ย
โอ้ยกอบโอ้ยเอกสารหมดหมึก
เอกสารหมดมือ
ไป
เอาไหมเอาไหม
หมุนมา
อ่าเออ
เออนี่
ลองให้ลูกอยู่เบิ่งอย่าพาให้ขี่
เออเออ
อยู่เบิ่งเออจ้าเบิ่ง
เออ
เออนี่เออเออมาแล่นแล้วยกขึ้นขาขึ้น
เอาเขาใส่เขาใส่ขาเลนเลิกใส่มือเลนเด้อบาทนี่
ขาลูก ยกขาขึ้นลูก
ลองเอาขาทางพี่เบิ่งหาบัถนัด
เอาขาพี่เอา มานี่ยกขามา มานี่เออนี่เออ มาย่างเออเออเออตูดมาเออตูดตูดตูดเออเออนี่เออ
เออนั่น เออ
เออนี่ มานี่เออ
เออนั่นเออ
เออนั่น
เออนี่เออ
ได้แล้วได้แล้ว
เออ
เออนั่นน่ะ
นั่นเออนั่น
เออนี่เออนี่
เออนั่น
เออนี่
เย้
เออนั่นนั่น
บอกแล้วว่าไม่มีอะไรที่ชายเลิฟทำไม่
เอ อ
เออนั่น
ได้ยังวะ
เออนี่เออ
เออนั่นน่ะว่าเก่งแต่ว่าเก่งแต่ว่า
เออ
โอ้ยคุณชายก๊อปปี้
อ่านบอกแล้วบอกแล้ว
เออนั่น
เออ
เออนั่น
เออ
มาเลย
ไปเออ
นั่นนั่นนั่น
เออนั่น เออนั่น
เออ
เออ
โอ้ย
พวกนี้ก็ห่วงของอีก
อันนี้ก็นั่งจี้ดากพี่
เอาเริ่ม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 
นี่นี่นี่มาแน่มึงเขานี่แน่มึงเขา
แนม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 
แนมมึงก็เด้อ
เอา
เออเดี๋ยวมึงเห็นมึง
เอาเด้อเอาเลย
เออ
เอา
เออ
เออนั่น
พูดก็มึงไปเออ
วัวน่ะ
แน่เขาแน่
โอ้ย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 มาจากพี่โอ้ยกลับมากลับมา กลับมากลับมา
โอ้ยมันบอกเริ่มจะบ่มเลย
เออเพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นบอกเลิฟเบิ่งเบิ่งเบิ่งจังสี่แม่ไป้
โอ ย
เพิ่นมีการหันหน้าไปบอกเลิฟบอกจังสี่จังสี่พี่เลิฟจังสี่
เออ
ลองมาอีกก่อน
โอ้ย เอาลองไหม
เอาใจเลิฟเฮ็ดไหมเบิ่ง
ลองเฮ็ดไหมเบิ่งลูก
เอา
โอ้ยเก่งแล้วเก่งเก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
เออ ยกขายก ยกขาใส่ ลงมานี่มานี่ก่อน ไปใส่เยอะเออมายกขาขึ้น
อีหยังวะพากูเฮ็ดหยังวะหมู่นี่แม่
เออนี่เหยียบลงเออนี่
พากูเฮ็ดหยังวะ
มาพี่มา
นอนเว้นอยู่ดีๆ
เออ
เออเออ
เออนั่น
แม่ยกผมแม่ อย่ามานี่ลุกยกขา
รถความรถความ
อย่าฝ่าแม่ลูกขายังไม่ไปเน่า
ยกขา
ขายให้ตาเงา
เออ เออ
เออน่ะเออ
เออเออ
เออนั่น
เออแน่ เป็นละไหมลูก
พี่หลงออก
มาพี่ก่อนลูก มาพี่
พี่หลงออกพี่หลงออก
เออมา
เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
เก่งแล้วเก่งแล้ว เออเอาเออ
เก่งแล้วเก่งแล้ว
อีหยังว่าหมู่นี่แม่กูกำลังนอนดีๆก็มาปลุกกู
เฮ้
ยังมาปลุกละบ้ากูมาเฮ็ดทั่วทีมแต่ว่ามื้อนี้
เออ
ซื้อให้เดี๋ยวแม่จุ่มซื้อให้
เออนี่เอา
กูกำลังนอนดีๆนี่แม่
กล้วยก่อนหลอกกำลังใจก่อนเออ
เออกำลังใจกำลังใจ
เฮ้ยเอียบมายกขาขึ้นใส่ยกขา ยกขาใส่เออนี่
เออลงลูกลงเออนั่น
เออ ว้าย
ว้า
โอ้
เขาเฮ็ดไปหน้าเจ้าของเฮ็ดถอยหลังโอ้ย จะแม่นเฮ็ดบ่คือเขาก็บ่คือเขาโพด
โอ้
เบิ่งนั่นเบิ่งเห็นบ่ดาว
มี
ส่งไป
เฮ้ย
สิ่งเดียว
ให้ดาว
เออเบิ่งดาวเบิ่งดาว
ในโลกเล่นสเก็ตถอยหลัง
เออพุ่น
เออมาเลยมาเลยมาเลยนะครับ
เออดาวเห็นบ่
เออนั่น
ปลาบ่เอา
โอ้ย
ไป
โอ้โอ้โอ้
บ่ได้บ่ได้
เอา
โอ้ย
ขึ้นขึ้นมา
เอา
เขาชำนาญเหรอเนาะ
เออ
เออ
เอา
เอาอะเออ
ค่อยค่อยเลิฟบอกเลิฟบอกเลิฟ
เอาเอา
โอ้โอ้บอกเลิฟเบิงเบิงเบิงพี่เลิฟเบิง
เอาเอาเอา
มึงมึง
เบิงดาวเด้อนี่เขาเล่นจังซี่เบิงดาว
เบิ่งดาวหุ่นเบิ่งดาว พุ่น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 มึงมึง
โอ้ย
เห็นบ่พุ่น
โอ้ยกระป่า
โอ้ยเนาะ
เอาละเอาเดี๋ยวก็จริงเดี๋ยวก็จริง เอาเลิฟเอาลูกเอาเดี๋ยวให้เลิฟลงก็บ่ลงออกไปของของนี่ก็ได้
เอ้ย
เอา
ทางไหมมา
เอาไหมเอาไหม
เออ
ลูกจดจำได้เลิฟ
เออลูกจำเลยลูกมา
โอ้เขาเล่นไปทั้งหน้าเลิฟเล่นถอยหลังเนาะ
กระจดจำบันไหนผู้เขาเล่นไปหนาเขาเล่นถอยหลังกันได้ตัวมีไผเล่นได้แน่
เดี๋ยวเอาเออ
พุ่น
มามามา เดี๋ยวมาพี่ก่อน เอา เอาเออนี่ยกขาขึ้น
โอ้ยลูกไส้เพิ่นก็
ยกขาขึ้นเออยกขาเหยียบลงเออ
เออ
เอิน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออ มาเออแหน่
<laughs>
ยกขาถอย โอ้
เอาค่อยเป็นค่อยเออค่อยเป็นค่อยไปเออ
เอา ยกขาขึ้น ยกขาขึ้นมาเออเหยียบเออ เหยียบมาเออนี่
โอ้ยอย่างขวมไว้
โอ้ยเนาะ
ยกขาลงเหยียบเหยียบเออ
เออตูดมาตุลูดเออตะลูดเออเออนั่นน่ะเออตะลูดตะลูดเออนั่นตะลูดเออตะลูด
เออต้นมาเออ เออเออ เออเออ เออนี่เออ เออ
เอ อ
เดี๋ยวพวกนี้ก็ได้
ปั๊บ
ดาวไปพี่เลยนะ ไปพี่เล่นก่อนพี่เล่นก่อน พี่เล็กๆ
เมก
มา
กำลังสิเป็น
มันรอปอนกล้วยดิมิก
เออเอากล้วยไปไว้ข้างหน้ามิก
มิกรอป้อนกล้วย
เพราะว่าเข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 าชอบของกินชายเลิฟชอบของกินเหมือนกันกับดาวเลย
มาขึ้นเหยียบเหยียบแล้ว เหยียบ
อ่า
เออเดินไป เดี๋ยว
กล้วยกล้วยกล้วย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ดีๆ
เดี๋ยวก็เป็นตั้ง
อ่ะอ่ะ
เหยียบลงเออ
เออ
เหยียบลงไปนี่
เออ <laughs> เหยียบถอยหลัง
เออนี่เพิ่งเดินดิ
เติบหลัง เลิฟบอกว่าอยู่รถไปหลัง
เออนี่เออ
เออนั่น
เออนี่เออขาไปเดิน
เออนั่น ขายางมานะแม่
ขาจะได้บ่ยางน้ำอยู่
<laughs> โอ้ นี่ยังวะนี่ยังวะ
ขายาวก้าวไปถูก
นี่ยังวะ
เอา
เดี๋ยว
ผู้หนึ่งกำลังเซ่อนอนอยู่นี่เนาะโอ้
ยกขา ยกขาขึ้น
ย
เหยียบลงมาดีๆ
อันนี้ฝันบ่นี่ฝันบ่นี่
ฝันฝันว่าได้เล่น
เออ
โอ้ฝันว่าได้เล่น
เออยางดีๆเอามามามา
โอ้โอ้เครียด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 
เออ
เออนั่น
เออนี่เออนี่
เออนั่น
เออนี่ เออนี่
ไปแล้วไปแล้วครับไปได้แล้วครับ
โอ้ยเราหนาบ่หมุนอีก
โอ้
มิงอย่าป้อนมันเร็ว เดี๋ยวเอา
ดาวก็บอกว่าโอ้ยโอ้ย
เราพูดได้ไหมอีกเหรอ
รถมารถมา
เก็บรถก่อน
ยับยับรถก่อนยับรถก่อน
เราจะมาดูเท้าเอาเอาหมุนขึ้นมาพี่พ่อหมุนกลับขึ้น เอาขึ้นมาทั้งขึ้น
เอา
รถยายอันอยู่ใส่ <laughs> รถคือกันกับว่ารถยายอันบ่แม่นรถยายอัน
ย่าน้อยอย่าลงอยู่
เออ โอ้ยโอ้ยแลนน้ำเลยหวงแห้งหวงแห้ง
ของของแห้งดีวะ โอ้ยของของแห้ง พอได้เป็นคนเพชรมาให้ลูก
ฮะ
พอได้คนสั่งออกแบบ
นี่เนาะ
โอ้ย
เดี๋ยวหมอนี่จะอยากกินแล้วทอยจะเลือกเป็น
เอารองเท้าขายาวครับดาวขายาว
ไปไปใกล้ๆมิกไปใกล้ๆไปป้อนกล้วยป้อนกล้วยพี่
กำลังใจให้ให้ช้างขายาวหน่อย
ยกขาขึ้นเหยียบ
โอ้พุ่นน้องน้องเกื้อก็มาให้กำลังใจพุ่น
เหยียบลงดีๆเออนี่เหยียบลงเออ เออ
เออน่ะ
เออนี่เออ เออ
เออนั่น
เออนี่มา อย่างมาเออ
เออ
ลงเออ เหยียบลงดีๆเออ
เออน่ะ
เออ
เออน่ะ
แล้วไปแล้วไปแล้ว
มาเร็วเออ
ขาบ่ถกไว้เออนั่น
เออ เออ
เออนั่น
เออเหยียบไปเออนี่เออนี่เออนี่เออ
เออขาถกมาอย่างสั่นล่ะเออ เออ
ความตั้งใจสูงนะแม่
เออ
โอ้โหความตั้งใจความตั้งใจสูงนะคะนี่ความพยายาม
เออ เออเดินมาเออนี่เออ
เท้าขายาวของเรา
เออ
เออผ่าน
นะคะใกล้จะสำเร็จแล้ว
ยังไม่มั่นใจครับผมยังไม่มั่นใจครั้งแรกครับครั้งแรก
เออ เออขึ้นสองขาบ่
โอ้มีการขึ้นโชว์พร้อมโอ้ย
เอา
โอ้ย
อย่าดำน้ำไหมโอ้ยอย่าดำน้ำ เอาไปตีหน้าพ่อไหมลูก เอาเหยียบไหม
ตีพอมึงสลบเลยไดตีหน้าพ่อสลบเลยได
มาพี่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 มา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 
โอ
โอ้ยหนูมันจะดำ
้
ดาวไปพี่เล่นน้ำปี
เอา เออเหยียบไปเอ
พ่อ
พี่เล่นก่อนห้วย
อย่างไปเออเออมา
นี่ไหม
มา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 
ดาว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 
มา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 
ดาวลุกขึ้น
ดาวให้พี่เล่นก่อนจักหน่อยลูกพี่บ่เอาดอกเออนั่น
มาเร็วมา มาเออ
มึงเห็น
เออ
เออ
เดี๋ยว
เออ เออเออโอ้
เออนั่น
เอาเอาซ้ำ
เอ้า
ไปทำไหม
นี่กับพ่อละ
ดาว
อ่ะ
ทำนี่
มึงห่วง
ซ้ำนี่ล่ะ
กับพ่อละ
ไรเราไปเล่นซักกูเศร้าเล่นละลาเลย
เออ เอา
อ่ะพ่อ
มามาสวัสดี
วันนี้ก็
ขอบคุณนะครับ
ครับท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
แม่
ขอบคุณขอบคุณ
วันนี้ก็ได้ featuring กับชายเลิฟก็
อ่ามาฝึกวิชาให้ชายเลิฟ
ความตั้งตั้งใจ ความตั้งใจของชายเลิฟได้สูงมากเดี๋ยวก็เป็น
เดี๋ยวก็เป็นครับเดี๋ยวก็เป็น ครับ
อ่าถ้าชอบ
รอติดตาม
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
คลิปวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
พ่อเลินแม่วอนนะคะที่
เอา
พาดาวนะคะมาฝึกให้พี่เลิฟด้วยนะครับขอบคุณคร
พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั
บ
ขอบคุณครัับ
บ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพ่อเลินแม่วอนมากนะครับ
มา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 
เออพายจีแบกไปกับแบกไปโหลดนัก
ไปใส่มอเตอร์ไซค์เฮ้า
มา
โพด
ประชุมเหรอ
เดี๋ยวเข้าไปซุ่ม
เดี๋ยวไปประชุมเดี๋ยวไปไปมาเดี๋ยวเบรกไปเงี้ยนี่เลย
ขอบคุณมากนะครับ เอ้าก็คือจังหวะไปใส่หลุด
ฮะบอกนี่เดี๋ยวเบรกไปนี่
โอเค
มอเตอร์ไซค์คอยอยู่พุ่น
เอาใส่บ่ไปเอามอเตอร์ไซค์สิ
ไป
bye bye ครับเจอกันพรุ่งนี้ดาว วันนี้เราไปประชุมก่อน
ไปประชุมก่อนค่อยมาเล่นกันใหม่
สวัสดีครับเดี๋ยวกลับบ้านก่อนเลิฟวันละเล็กวันละน้อยคนหนึ่งกำลังเสือขี้ตาเนาะ คนหนึ่งกำลังเสือขี้ตากำลังเสือนอนเนาะมาปลุกกันเว้ย อ่านว่าท่านได้เติมหมึกเติมหยังไทยเอกสารว่าท่านได้
มึกจางอยู่
ขอบคุณนะครับขอบคุณ แม่แม่ เอฟ ซี นะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพายเลิฟเราด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ